ทีนี้ไปดูเรื่องของคุณภาพอากาศที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 จังหวัดภูเก็ตอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศดีมากไม่กระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวและปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนครับ สภาพอากาศที่บริเวณจุดชมวิวเขารังเช้านี้นะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมีก้อนเมฆปกคลุมส่วนปริมาณฝุ่นละอองหากสังเกตด้วยตาเปล่าจะพบเห็นได้น้อยนะครับประชาชนไม่ต้องกังวลซึ่งขณะนี้เป็นช่วงปลายฤดูฝนกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับทำให้หลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกบ้างแล้วขณะเดียวกันรัฐบาลได้คำนึงถึงคุณภาพอากาศและความปลอดภัยต่อสุขภาพของประชาชนเป็นสำคัญกำชับให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังสถานการณ์และวางแผนการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับโดยขอให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุผู้ที่ป่วยมีโรคประจำตัวระมัดระวังและดูแลตัวเองเป็นพิเศษเน้นย้ำให้ประชาชนติดตามสถานการณ์และการปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างใกล้ชิดครับ
จากการตรวจสอบคุณภาพอากาศในพื้นที่ตัวเมืองภูเก็ตทางแอปพลิเคชัน Air 4 Thai พบว่า PM 2.5 อยู่ที่ 12.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศดีมาก ระดับสีฟ้า สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ ประชาชนทุกคนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ อย่างไรก็ตามประชาชนสามารถติดต่อข้อมูลข่าวสาร และติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ การรายงานคุณภาพอากาศ การคาดการณ์คุณภาพอากาศได้รวดเร็วขึ้น ผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Air 4 Thai พร้อมขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำจากกรมควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะครับได้มีการประชาสัมพันธ์หากพบเห็น การเผาขยะหรือเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดหมอกควันหรือมลพิษในอากาศจนสร้างผลกระทบขอให้แจ้งผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ Traffy Fondue เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับ